นี่คือภาพการเข้าจับกุมขบวนการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อน ซึ่งบรรทุกน้ำมันคุณภาพดี หนึ่งแสน ลิตร มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท หลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนปราบปรามทางทะเลกรมศุลกากร ได้รับรายงานว่าขบวนการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อน จะลักลอบขนน้ำมันเถื่อนมาทางเรือฝั่งอ่าวไทยลงที่อำเภอมหาชัย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาถึง สาม วันในการไล่ล่าเรือลำนี้ การตรวจค้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะมองเห็นได้แค่ระยะใกล้ เนื่องจากมีเมฆหมอกหนาทึบ ต้องใช้เรดาร์ตรวจจับ จนกระทั่งพบเรือเหล็กต้องสงสัย แล่นอยู่บริเวณชายฝั่งมหาชัยประมาณ สาม ไมล์ทะเล จนกระทั่งสามารถจับกุมตัวได้ในที่สุด ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมครับ คือน้ำมันดิบที่ทางกรมศุลกากรครับสามารถจับกุมมาได้จากแก๊งลักที่ใช้เรือแทงเกอร์ครับในการบรรจุน้ำมันมาประมาณ หนึ่งแสน ลิตร มูลค่านับ สิบ ล้านบาทครับ
การปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ มีการข่าวมาก่อน ซึ่งจริงๆกระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการที่ แตกมาจากค้าน้ำมันดีเซล ด้วยด้วยผลต่างของกำไรมันน้อยลง ก็หันมาค้าน้ำมัน ประเภทนี้นะครับ
น้ำมันดิบที่ลักลอบนำเข้ามาในประเทศไทยส่วนใหญ่ จะนำเข้ามาจากประเทศสิงคโปร์หรือตามแหล่งหลุมเจาะน้ำมันต่างๆในฝั่งอ่าวไทย โดยจะมีการบรรทุกมาทางเรือใหญ่ จากนั้นจะมีการผ่องถ่ายลงเรือลำเล็กเพื่อไม่ให้สังเกตได้ง่าย และมีการนำไปส่งยังแหล่งต่างๆที่บริเวณปากอ่าว ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร อำเภอแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม อำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ หากเรือที่ลักลอบมาทางฝั่งทะเลอันดามันเรือจะนำน้ำมันมาส่งที่ท่าเรือใหญ่ๆในจังหวัดภูเก็ต จังหวัดระนอง ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส หลังจากนั้นก็จะนำไปส่งขายต่อให้กับโรงงานต่างๆทั่วประเทศที่มีการสั่งซื้อเข้ามา
น้ำมันดิบส่วนใหญ่นะฮะที่จะมาก็คือจะมาจากสิงคโปร์เกือบทั้งสิ้นน้ำมันเถื่อนนะครับจากสิงคโปร์นี่ก็จะลงเรือใหญ่เรือแม่ บรรทุกมาที่ทะเลหลวงแล้วก็มาถ่ายใส่เรือเล็กนะครับอย่างที่เราพบแบบนี้ เรือเล็กนี่ก็จะลักลอบเข้ามานะครับบางส่วนก็อยู่ในทะเลหลวงแล้วก็จำหน่ายให้กับเรือประมงที่ออกไปไปเติมเรือศุลกากรเนี่ยถ้าออกไปลอยลำรอในหน้าน้ำเนี่ยโอกาสที่จะจับกลุ่มได้มันก็ลดลงไปถึงครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาก็จะรู้รูทางเรือลำนี้ที่จับได้ก็คือพอเราได้ข่าวทราบข่าวการทำงานของเขาเราก็ใช้เรือลำลำใหญ่ในวิ่งสวนออกไป พอวิ่งสวนออกไปก็เจอกันในทะเลก็จะจับได้
จากการสอบถามกรมศุลกากรบอกว่า ราคาน้ำมันดิบในท้องตลาดมีการขายกันอยู่ที่ราคาลิตรละ ยี่สิบ บาท แต่ขบวนการเหล่านี้จะมีการรับน้ำมันมาขายในราคาลิตรละ แปด บาท และจะมีการขายต่อให้กับโรงงานต่างๆในราคาลิตรละ สิบสอง บาท ทำให้ประเทศชาติสูญเสียเงินปีหนึ่งนับหลายพันล้านบาท รวมถึงขบวนการเหล่านี้จะมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังในการลักลอบนำเข้าและค้าน้ำมันดิบทั้งหมด สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ วรพันธุ์ สุขแก้ว รายงานครับ